สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพุธที่ 18 มิถุนา2568 นะคะ ช่องพระดีดีค่ะ EP ที่ 60 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จเนื้อแก้วนะคะ แล้วก็เป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ แบ่งปันองค์ละ 300 บาทนะคะ แล้วก็เป็นองค์ละ 250 บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยค่ะ องค์ที่ 1 นะคะ จะเป็นสมเด็จเนื้อแก้วนะคะ จะเป็นสมเด็จเนื้อแก้วค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตค่ะ แล้วก็จะเป็นหยกแดงนะคะ ประดับพลอยนะคะ หมายเลข 1 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 2 นะคะ หมายเลข 2 ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ องค์ใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทาทองค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นพระกิ่งนะคะ แล้วก็เป็นพระพุทธค่ะ แล้วก็จะเป็นพญานาคนะคะ คู่ หมายเลข 2 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 3 นะคะ หมายเลข 3 ค่ะ จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นเนื้อออกสีเลือดหมูนะคะ เป็นออกสีแดงนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพระผงสุพรรณค่ะ นางพญา แล้วก็สมเด็จพระซุ้มกอพระรอดนะคะ ข้างหลังเป็นพระชุดเบญจภาคีนะคะ หมายเลข 3 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 4 ค่ะ หมายเลข 4 นะคะ เป็นองค์ละ 300 บาทนะคะ 1 2 3 4 300 บาทนะคะ จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นองค์เล็กนะคะ หลังจะเป็นปู่ทวดนะคะ ประดับพลอยค่ะ หลังจะเป็นปู่ทวดนะคะ หมายเลข5ค่ะ องค์ละ300 บาทนะคะ หลังก็จะเป็นปู่ทวดนะคะ แล้วก็ประดับพลอยค่ะ มีหยกแดงนะคะ ถ้าข้างหลังเป็นฝั่งเพชรฝั่งพลอยนะคะ จะเป็นองค์ละ300 บาทนะคะ หมายเลข6ค่ะ จะเป็นสมเด็จแก้วสีเหลืองนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข7ค่ะ จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลังก็จะเป็นสมเด็จโตค่ะ แล้วก็จะมีหยกเขียวนะคะ หมายเลข8ค่ะ หมายเลข8นะคะ จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ หลังก็จะเป็น ปู่ทวดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข9นะคะ หมายเลข9ก็จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ จะเป็น ไกเซอร์นะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์ค่ะ แบ่งปันนะคะในราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ หลังจะเป็นหลังชฎานะคะ หลังชฎารอ4ค่ะ 250 บาทนะคะ หมายเลข10ค่ะ นี่นะคะ เป็นสมเด็จแก้วสีแดงนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเรียบค่ะ 250 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข11ค่ะ หมายเลข11นะคะ 11ก็จะเป็นสีขาว หมายเลข11นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข12นะคะ 12ก็จะเป็นสมเด็จแก้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ แบ่งปัน250 บาทค่ะ หมายเลข12นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข1นะคะ จะเป็นแม่เหล็กดูดติดนะคะ หมายเลข1ค่ะ จะเป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ จะเป็นไกเซอร์นะคะ แบ่งปัน250 บาทนะคะ หมายเลข1ค่ะ เป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ นี่นะคะ ดูดติดแบบนี้นะคะ หมายเลข2ค่ะ จะเป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ เป็นเนื้อดำนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทาทองนะคะ แบ่งปัน300 บาทนะคะ หลังก็จะเป็นปู่ทวดค่ะ หมายเลข2นะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์ที่3 3ก็จะเป็นปกโพนะคะ เป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข4นะคะ หมายเลข4ค่ะ เป็นชุดสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ ดูดติดได้ทุกองค์เลยนะคะ หมายเลข4นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข5ค่ะ หมายเลข5นะคะ นี่นะคะ สมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นพระกิ่งนะคะ เป็นคู่ค่ะ แล้วก็เป็นนกนะคะ หมายเลข5นะคะ แบ่งปัน300 บาทนะคะ ต่อไปองค์สุดท้ายค่ะ เป็นหมายเลข6นะคะ หมายเลข6นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสมเด็จโตค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ หมายเลข1ถึง12นะคะ จะเป็นพระแก้ว1ถึง6นะคะ จะเป็นสมเด็จแม่เหล็กดูดติดนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ